ก็เริ่มต้น เดือนใหม่แล้วนะ สำหรับ ผู้ที่ ครบ 60 ปีก็จะเกษียณนะ เหลืออีกเดือน ท้ายสุด การทำงาน นั้นถ้าเรามีโอกาสได้ ฝึกฝนตัวเองได้ตื่นดึกลุกเช้าขึ้นมามันก็ เป็นเหมือนกับ วันใหม่เดือนใหม่ทุกวัน นั้นทำวันนี้ให้มันเป็น วันใหม่ทุกวัน ที่จริงชีวิตของคนเราเนี่ยก็ ไหลย้อน ไหล กลับไปไม่ได้อยู่แล้วนะ ย้อนกลับไปไม่ได้ ก็คือไหลไปเรื่อย เหมือนกับสายน้ำนี่แหละ มันไหลไปเรื่อย จากเด็กก็ไหลสู่ความเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ก็ ไหลไปสู่ความเป็นผู้ สูงวัย จากผู้สูงวัยก็ไหลไปสู่ ผู้ชรา แล้วก็เสื่อมสลายไปในที่สุดนะ อันนี้เป็นกฎธรรมชาตินะ เป็นธรรมดาของชีวิตของคนเรานั่นแหละ ดังนั้นเมื่อเรา ไม่สามารถที่จะย้อนหมุน เวลากลับไปได้ หรือแม้กระทั่งต่อให้มี Time Machine ย้อนเวลากลับไปก็ไม่ใช่คนเก่าหรอก นะ จิตวิญญาณ ต่างๆเหตุปัจจัยต่างๆมันก็ดับไปแล้วเนี่ย เสื่อมสลายไปดับไปสูญไปสิ้นไป นั้นสำคัญไม่ได้อยู่ที่วันเวลา ไม่ได้อยู่ที่อายุไม่ได้อยู่ที่ ร่างกาย แต่ว่าอยู่ที่สภาพจิตใจของเราที่มันเป็นคนใหม่นี่แหละ มันยอมที่มันจะเป็นคนใหม่จริงไหม หรือว่ามันยังมี สิ่งเดิมๆความสุขความทุกข์เดิมๆที่มัน ติดตามเรามาอยู่ อันที่จริงคนเราเนี่ยเป็นคนใหม่อยู่ทุกวันนะ สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง พรุ่งนี้ก็ไม่มีอยู่จริงนะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย มีพรุ่งนี้ก็เพราะว่ามีวันนี้นะ นั่นชีวิตของคนเราเนี่ยจึงมีอยู่แค่วันเดียวนี่แหละ ท่านจึงสอนให้เรานั้นอยู่กับ วันวันเดียว อยู่กับ ชั่วโมงเดียว อยู่กับวินาทีเดียวนี่ให้มันดี ส่วนสิ่งต่างๆที่เรา จิตใจมันแบกยึดหามไว้นะก็ เป็นเรื่องที่เราต้องฝึก ถ้ามันยังมีความยึดอยู่ มีความ ถือมั่นอยู่ มันก็ต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้มัน การศึกษาการเรียนรู้มันจึงกลายเป็น เรื่องราวของชีวิตเรา เรื่องราวที่เราต้องศึกษาในบทเรียนในแต่ละวันแต่ละวัน เรายังแบกยังยึดหามอะไรอยู่ บางคนยัง ห่วงยังหวงอยู่ บางคนยังกลัว กลัวความเจ็บป่วย กลัวความแก่ กลัวความเจ็บความตายอยู่ นั่นจิตใจเรามันมีความกลัวอยู่ ก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้มัน นั่นการแก้ไข ปัญหาชีวิตก็คือการ ที่เราแก้ไขในปัจจุบันนี่แหละ ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด นะ ถ้าไม่ทำปัจจุบันให้ดีเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพนะ ถูกกิเลสตัณหามันเข้าครอบงำได้ นั้น เวลาที่เป็นคนที่ไม่มีคุณภาพในเวลาที่เราแสดงออกไปมันก็ กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณภาพขึ้นมานะ อย่างเมื่อวานพูดเรื่องภพภูมิให้ฟังช่วงเย็นนะ ก็จะเห็นสภาพจิตของคนเราเนี่ยมันเป็นนักท่องเที่ยว ในแต่ละวันแต่ละวันมันคือนักท่องเที่ยว ไปทางโน้นทางนี้บ้าง คุณภาพจิตนะจิตสูงก็เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม ถ้าจิตใจต่ำตมก็เป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายไป ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเรา ถ้าใครติดตามข่าว ก็มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง เป็นข่าวที่ เกิดขึ้น ในรถไฟฟ้า BTS แห่งหนึ่ง มี น่าจะเป็นช่วงต้นสายอยู่ คนก็ยังขึ้นมาไม่เยอะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่จริงก็เป็น LGBTQ นะ ก็นั่งอยู่ก่อน ก็มีเบาะมันก็ว่างเนาะ เบาะว่าง เธอก็นั่งเบาะนึง เอากระเป๋าไว้อีกเบาะนึง ที่จริงแล้วกระเป๋าส่วนตัวก็ ควรที่จะเอาไว้ที่หน้าตักตัวเองนะ อันนี้เป็นมารยาททางสังคม แล้วมีผู้หญิงคนที่สองขึ้นมาทีนี้ ขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าจะเป็น ชาวมุสลิมเนาะอิสลามนะ ขึ้นมาแล้วก็ ปรากฏว่ากระเป๋าเนี่ยมันไป ถูกกับกระเป๋าผู้หญิงคนแรกเนี่ย ที่มานั่งอยู่ก่อนนี้นะ พอไปถูกแล้วนี่ ผู้หญิงคนแรกก็รู้สึกไม่พอใจ พอไม่พอใจก็ แสดงอาการลักษณะท่าทางออกมา ในการด่านะ ด่ากราด คำพูดหยาบๆคล้ายๆออกมานะ มีคนเขา บันทึกคลิปไว้ได้เนี่ย เธอก็ด่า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  นะเหมือนกับโกรธอะไรมากมายก็ไม่รู้นะ ด่าไปถึงบุพการีด้วยนะ ด่าถึงศาสนาด้วยอะไรเงี้ยเอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะอันนี้คือ สิ่งที่มันกระทบ จากอะไรกระทบจิตใจที่มันไม่มีคุณภาพอะไร จิตใจที่เราแบกยึดมั่นหามเอาไว้ เวลาที่มีใครมาทำร้ายมัน นี่ไม่ได้แบบถูกเนื้อต้องตัวเลยนะ อันนี้ก็แค่ถูก แค่สิ่งของ พอเราไปยึดว่านั่นคือของเราขึ้นมา มันก็เดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา บท สรุปสุดท้ายก็ LGBTQ คนนี้เธอก็ถูกไล่ออกจากงานนะ ถูกไล่ออกจากงานโดยพฤติกรรมของเธอเนี่ย มันก็โทษใครไม่ได้เนาะอย่างนี้ ก็ไม่มีใครอยากจะเอา คนอย่างนี้ไว้อยู่ร่วมบริษัทอยู่ร่วมสังคม อันนี้แค่อารมณ์ชั่ววูบนะ ถามว่าเขา แสดงพฤติกรรมนี้ออกมา เขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหม เขาก็เป็นคนไม่ดีตอนที่เขาแสดงออกมานั่นแหละ ตอนอื่นที่เขาดีก็มี เขาไม่ได้ชั่วทั้งชาตินะ เขาก็แค่ชั่วแล้วก็ชั่วคราว ไอ้ชาติที่มันชั่วมันก็แค่ชั่วคราว เราก็เลยเห็นแต่มุมแย่ของเขาอย่างนี้นะ อันนี้มันก็โทษใครไม่ได้นะมันก็ โทษถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวเองนั่นแหละว่า เราไม่รู้จักควบคุม ตัวเองนะ มันมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่คล้ายๆกันนะ มีคุณยายวัยสักเกือบ80แล้วล่ะ ขึ้นรถโดยสารไป นั่งอยู่เบาะในก่อน แล้วก็มี เด็กผู้หญิงเด็กวัยรุ่นขึ้นมา ก็ท่าทางลักษณะรีบๆร้อนๆนะ มาถึงก็มานั่งแต่ก็พายกระเป๋ามาเหมือนกันนะ สะพายกระเป๋ามา แล้วก็จังหวะที่เหวี่ยงกระเป๋านั่งมันก็ไปถูกตัวถูกหน้าถูกศีรษะของคุณยายท่านนี้ แล้วก็ไม่ว่าอะไรนะก็นั่งเงียบอยู่ เธอมานั่งแล้วเธอก็อยู่เฉยๆไม่ได้เธอก็หาของ น่าจะเป็นหาโทรศัพท์นะ ครั้งที่สองก็ถูกคุณยายอีกนะ ไปถูกอีก เธอก็ยังไม่เลิกหานะ ยังไม่เลิกหา ครั้งที่สามอีกก็แกว่งไปจะถูกหัวคุณยายอีก คุณยายท่านนี้ก็เอามือนี่ป้องไว้ ไม่ให้มันโดนหัวนะ มีผู้ชายอยู่ข้างหลังเห็นเหตุการณ์นะ ก็พูดเตือน เอาไว้ว่าเนี่ยคุณระมัดระวังหน่อยมันถูกคนอื่นเขานะ เธอก็ ชักสีหน้านะแสดงสีหน้าไม่พอใจนะ ก็ระมัดระวังไปก็ลงไปจากรถนะ เด็ก ผู้ชายที่อยู่ข้างหลังก็ถามว่า คุณยาย ทำไมถึงนิ่งจัง ทำไมถึงไม่บอกไม่ตอบโต้ไม่ทุกข์อะไร นะ คุณยายก็ว่า มันไม่มีเสียเวลาที่จะต้อง ไป ทุกข์ไปเดือดร้อนวุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้ นั้นสองคนนี่ มองต่างกันนะ ระหว่างผู้หญิงคนแรกที่ขึ้นรถไฟฟ้า BTS กับคุณยายคนที่สองนี่นะ ก็ถูกกระทบเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าการมองโลกนี่มันต่างกัน ฉะนั้นคนที่จะมองโลกได้อย่างนี้ก็ต้องมีสติมีปัญญานะเข้าใจนะ ถึงว่าการที่เราเป็นคนใหม่ทุกวันนี่มัน จึงทำให้จิตใจเรามีคุณภาพ มันไม่ไปถือเอา อนุสัยที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจขึ้นเราให้มันขุ่นขึ้นมา ไม่ว่ามันขุ่นขึ้นมาเราก็ สามารถที่จะ ควบคุมมันได้ นะ กามานุสัยภวานุสัย ปฏิฆานุสัยอวิชชานุสัย ที่มันนอนเนื่องอยู่ เป็นตัวกิเลสที่มัน คอยทำงานอยู่ งั้นในทุกๆวันเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งกระทบเหล่านี้แหละ สิ่งกระทบเหล่านี้มันก็ฝุ่นมันคล้ายๆกับฝุ่นที่มันฟุ้งขึ้นมา มันอยู่ที่ว่าเราจะควบคุมมันได้ไหม เป็นคนที่มีคุณภาพที่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่มีคุณภาพแค่ การทำงานหรือว่าอย่างอื่น แต่ว่าเป็นคุณภาพในการที่เรารู้จักบริหารตัวเอง รู้จักหน้าที่ตัวเอง หน้าที่ในความเป็นนักเรียน หน้าที่ในความเป็น ราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เอกชนอะไรต่างๆเราทำงานนี่เราเรียนเพื่ออะไร เพื่อว่าได้มีความรู้ ไปพัฒนาตัวเองต่อยอดตัวเอง เราทำงานเพื่ออะไร เพื่อ ประโยชน์ให้คนอื่นอย่างนี้ เพื่อประชาชนเพื่ออะไรต่างๆก็ตามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ที่แรก ที่เราตั้งใจสอบบรรจุตั้งแต่ที่แรก หรืออาจจะเพื่อรายได้ รายได้นี่เรียกว่าเป็นผลพลอยได้ก็ได้นะ ผลพลอยได้จากการที่เราได้ ทำคุณงามความดี ในการที่มีจิตใจที่มันดีในตอนเริ่มต้นนั่นแหละ นั่นสภาพจิตดวงแรกเนี่ยเรารักษาไว้ เป็นโสมนัสนะ โสมนัสสะสหคตัง ญาณสัมปยุตตังอสังขาริกัง เป็นจิตดวงแรกที่มัน มีความยิ่งใหญ่ จิตประกอบด้วย จิตเกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนเป็นอสังขาริกไม่มีการชักชวน พร้อมด้วยความดีใจโสมนัส ประกอบด้วยปัญญาญาณสัมปยุต มีสามส่วนนี้เป็นสภาพจิตที่มันแข็งแกร่ง เวลาเราทำความดีนี่ คือไม่ต้องมีคนมาชักชวนเรา อสังขาริกัง ทำด้วยอะไรทำด้วยความเอิบอิ่มใจ ทำด้วยความปีติทำด้วยความอิ่มใจทำด้วยความตั้งใจดีแล้ว แล้วก็ประกอบด้วยปัญญา เป็นการกระทำที่ประกอบด้วยปัญญา ถ้าดวงจิตที่อ่อนรองลงมาก็ เป็นโสมนัสสสหคตัง ญาณสัมปยุตตังสสังขาริกัง จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวน มีคนอื่นชักชวนนะ พร้อมด้วยความดีใจ ประกอบด้วยปัญญาอย่างนี้ อันนี้ที่ รองลงมา นะอันนั้นเราทำอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราทำด้วยจิตใจที่มันเข้มแข็งด้วยตัวเองได้มันจะ มีผล ทำดีก็ ไม่ต้องมีใครชักชวน แต่ถ้าไปทางแย่ก็ทำชั่วไม่มีใครชักชวนเหมือนกันนะ ถ้าเราทำบ่อยๆทำไม่ดีบ่อยๆ จิตใจดวงชั่วมันก็เข้มแข็งขึ้นมา เป็นอนิสัยนอนเนื่อง เวลาจะคิดก็คิดแต่ไม่ดีคิดแต่แย่ๆลบๆขึ้นมา อะไรกระทบนิดกระทบหน่อยก็ วุ่นวาย ก็แตกตื่นแตกตัวขึ้นมา อันนี้คือสภาพจิตนะ นั่นจึงมันไม่ใช่แค่เรามาเพิ่งมาสั่งสมหรอก มันสั่งสมติดใจเรามันมาหลายภพหลายชาติละ อย่างบางคนขี้โกรธอย่างนี้ อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธนะ ขี้โกรธขี้โลภขี้หลงนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ ไปตามมัน นั่นคือสภาพจิตที่มันฝึกมา อย่างแย่ไม่ได้ฝึกมาอย่างดี นั่นคนเราเนี่ยมัน <coughs> จึง ประเสริฐได้ด้วยการฝึกตัวเอง นะ ท่านถึงว่ามีศีลนั่นแหละเป็นข้อฝึกกิเลสหยาบๆนะ เป็นวิติกรรมกิเลสกิเลสที่มันออกมาอย่างหยาบๆออกมาทางกายทางวาจาเนี่ย การที่เราไปชี้หน้าด่าคนอื่นเราก็คิดว่าเราป้องกันตัวเองนะ ที่จริงหารู้ไหมว่า กิเลสมันทำงานอยู่ มันครอบงำครอบหัวเราอยู่ จิตมันขาดความดีตรงนั้น ขาดความเมตตาขาดความเป็นกุศล <coughs> ขาดปัญญา ที่จะมองโลกนะ อย่างรถสองคันที่ติดไฟแดงอย่างนี้นะ คันหนึ่งอาจจะเดือดร้อนวุ่นวาย คันหนึ่ง อาจจะ สบายสบาย ก็อยู่ที่มุมมอง ถ้าเรารีบเราก็อาจจะรู้สึกเดือดร้อน ทำไมมันถึงเยอะจังนะ ถ้าเราไม่รีบมันก็อาจจะสบายสบายโอ้ไฟแดงมันก็ทำหน้าที่ของมันนะ บางแยกเนี่ยเขาก็มีตัวเลขนับเข้าดาวลง เพื่อให้คนนะเห็น เพราะว่าเป็นลดความเดือดร้อนวุ่นวาย ว่าทุกคนนั้นเสมอกันต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน ในการใช้ถนนในการ ดำเนินชีวิตอย่างนี้ ก็มีหลายๆอย่างที่เขาพยายามออกมา แก้ไขออกมาปรับปรุง ให้มันดีขึ้น แต่ว่าเราอย่าไปรอให้เข้ามาปรับปรุงภายนอกนะ เราต้องรู้จักปรับปรุงใจตัวเอง อะไรที่มันจะเป็น ทางเสื่อม แก่สังคมแก่คนอื่นแล้วก็ลดละเลิกนะ อย่างเช่นศีลนี่มันก็เป็นข้อที่ให้เราได้รักษากายวาจาของเรานะ ศีลข้อหนึ่งก็เป็นการป้องกันชีวิต ศีลที่สองก็เป็นป้องกันทรัพย์สิน เป็นการป้องกันครอบครัว ป้องกันสุขภาพจิตป้องกันสุขภาพกาย มันก็เป็นข้อที่ มันทำแล้วมันไม่เกิดผลเสียกับโลก พอไม่เกิดผลเสียกับโลกผลเสียนั้นก็ไม่ย้อนกลับมาสู่เรา ถึงว่ามันมีข้อปฏิบัติอย่างนี้ มีกฎมีระเบียบ สถานที่ทุกที่ก็มีกฎมีระเบียบของเขา จะเป็นวัดวาจะเป็นโรงเรียนอย่างนี้ ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในโรงเรียนนะ อย่างบางโรงเรียนเขาทำ ที่โรงเรียนบ้านน้ำจนเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกัน เวลาถึงคาบเรียนเขาก็รีบเก็บโทรศัพท์ ให้เด็กได้เรียนได้โฟกัสในห้อง แต่พอเวลาเลิกเรียนเขาก็แจกคืนให้ ก็เลยมานั่งเล่นตอนเลิกเรียนแทน มีค่าเท่าเดิม นะแต่อย่างน้อยก็มันก็มีเวลาบ้าง มีเวลาได้โฟกัสบ้างนะ อย่างวัดวาเนี่ยก็มีกฎระเบียบของเขา บางที่บางแห่งก็ แต่ก่อนมี ห้ามใช้วัด วัดไม่ใช่บาร์ศาลาไม่ใช่บ่อน แต่ก่อนคนก็ไปใช้วัดนี่เป็นบาร์เป็นบ่อน เป็นบาร์คือไปกินเหล้ากันกินเหล้ากินเบียร์กันเวลามีงานศพงานอะไรนะ โดยข้ออ้างว่าอยู่เป็นเพื่อนศพว่างั้นนะ เอาไฮโลไปเล่นกันเอาปอกเด้งเอาไพ่เอาโบกเอาอะไรไปเล่นกันน้ำเต้าปูปลาอะไรเงี้ย ค่านิยมคนสมัยก่อน แต่พอมีการรณรงค์ขึ้นมาเขาก็รู้นะ คนก็เริ่มปรับตัว บางวัดก็เข้มแข็งแหละ ทุกวันนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่แม้กระทั่งในวัดด้วยนะ วัดไม่ใช่บาร์ไซละไม่ใช่บ่อน แล้วก็ต้องรู้จักกาลเทศะเขาว่า มีกาลเทศะมีกฎระเบียบ บางทีก็ห้ามขายลอตเตอรี่ห้ามขายของอะไรอย่างเนี้ย ก็ต้องดูกาลเทศะ ที่ที่เราไปอยู่ มันช่วยฝึกเราที่จริง ฝึกไม่ให้เรานั้นตามใจตัวเอง ตามใจตามกิเลสตัวเอง ที่ไหนที่มันเหมาะกับเราก็ไป ที่ไหนที่มันไม่เหมาะกับเราก็อย่าไปแค่นั้นเองนะ ชีวิตมันก็ง่ายๆอย่างนี้ นั้นสำคัญเลยที่คนเรานี่ให้มองคนเสมอกัน อย่าไปคิดว่า เขาดีกว่าเราเขาแย่กว่าเรา เขาเป็นคนประเทศโน้นประเทศนี้ เขาเชื้อชาติโน้นเชื้อชาตินี้นะ ถ้าเรามองให้มันเสมอกันเนี่ย คนเราเนี่ยเกิดมาก็ พอๆกันนั่น ถ้ายัง ไม่ถึงความเป็นอริยะก็ยังกิเลสก็หนาๆพอๆกันนี่แหละ จะเชื้อชาติศาสนาไหนก็ตามแหละ ทุกวันนี้มีการแข่งขันกันใช่ไหม เราก็เชียร์ คนโน้นคนนี้เชียร์ ทีมฟุตบอลทีมโน้นทีมนี้อย่างนี้ ประเทศโน้นประเทศนี้อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ มันก็มาลงแค่สมมติกัน ในชั่วคราวนี่แหละ สมมติว่าดีสมมติว่าแย่สมมติว่าเก่งสมมติว่าโง่ นะ ถ้าจะมองแล้วเนี่ยคนก็คือคนนี่แหละ มีขันธ์ห้าเหมือนกันนี่แหละมีรูป มีร่างกายมีความรู้สึกมีความจำได้หมายรู้ มีความนึกคิดปรุงแต่ง นะ มีจิตวิญญาณนะเหมือนกัน นะนั้นทุกคนเนี่ยก็พัฒนาตัวเองได้ นะแต่ว่าจะได้พัฒนาในรูปแบบไหนนะ ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราเองให้รอดก่อน เรามีโอกาสได้ตื่นดึกลุกเช้าได้มานั่งดูตัวเอง ได้มาฝึกฝนตัวเองได้มาสวดมนต์ ไหว้พระได้มา ทำกิจทำหน้าที่ของตนอย่างนี้ คนอื่นก็ช่างเขา เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราฝึกฝนตัวเองก่อน นะ ฝึกว่ายน้ำให้มันเป็นก่อน ก่อนที่เราจะไปช่วยคนอื่นไปดูคนอื่นนั้น เราก็ดูตัวเองให้มันเยอะดูคนอื่นให้น้อยๆนะ มันก็จะ ค่อยๆ เกิดความสงบจิตสงบใจขึ้นมา ความดีก็เกิดขึ้นกับตัวเราขึ้นมานะ ทำดีก็เราก็ได้เอง ทานข้าวเราก็อิ่มเอง ไม่มีใครมาอิ่มแทนเราหรอก นะอันนั้นก็ฝากเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน